بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم علمنا ما ينفعنا يا رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله بنعمته تتم الصالحات الحمد لله على كل حال บรรดาการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์อัลฮัมดุลิลละห์ บรรดาการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอสรรเสริญต่อพระองค์ขอชุกรขอบคุณต่อพระองค์ในทุกสภาพ อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ก็ได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในการ อธิบายหะดีษจากตำรา เตาเดียะห์อัลอะห์กามนะครับมินบูลูกินมารอมครับเราก็ได้มาถึงบทว่าด้วยเรื่องของบาบุลอานียะห์นะครับบทว่าด้วยเรื่องของภาชนะ นะครับภาชนะที่เรานำมาใช้ภาชนะที่เราใช้ดื่มใช้ทานใช้ ทำน้ำละหมาดนะครับเอาน้ำละหมาดใส่ภาชนะนั้นแล้วก็นำมาทำน้ำละหมาดนะครับอันนี้ บทว่าด้วยเรื่องของภาชนะนะครับเราก็ได้มาถึงหะดีษที่14นะครับอันฮุซัยฟะตะบนิลยามานรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากอละกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ลาตัชรบูฟีอานิยะติซะฮับวัลฟิดดะฮ์ วะลาตะกุลูฟีซิฮาฟิฮา ฟะอินนะฮาละฮุมฟิดดุนยาวะละกุมฟิลอาคิเราะห์มุตตะฟะกุนอะลัยฮิ หะดีษบทนี้นะครับบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิมหะดีษมุตตะฟะกุนอะลัยฮิหะดีษซอฮีฮ์ นะครับ เล่าจากท่านฮุซัยฟะห์บุตรของยามานนะครับของอัลยามาน รอฮิมะฮุลลอฮ์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยต่อท่านทั้งสองนะครับท่านฮุซัยฟะห์ก็เป็นซอฮาบะห์บิดาของท่านอัลยามานก็เป็นซอฮาบะห์นะครับดังนั้นเราจึงกล่าวคำว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุมาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยต่อท่านทั้งสองด้วยนะครับ กอละกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้เล่าว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่าลาตัชรบูฟีอานิยะติซะฮับวัลฟิดดะฮ์ พวกท่านทั้งหลายนะครับอย่าได้ดื่มลาตัชรบูพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ดื่ม จากภาชนะที่ทำด้วยทองนะครับที่ทำจากทองจากเงิน ลาตัชรบูฟีอานิยะติซะฮับวัลฟิดดะฮ์พวกท่านทั้งหลายอย่าได้ดื่มนะครับจากภาชนะที่ทำด้วยทองและก็เงินวะลาตะกุลูฟีซิฮาฟิฮา แล้วก็พวกท่านทั้งหลายอย่าได้ทานนะครับอย่าได้ทานอาหาร จากภาชนะ นะครับจากจานซิฮาฟก็คือจากจานที่ทำจากทองและก็เงินนะครับฟะอินนะฮาละฮุมฟิลอาคิเราะห์เพราะแท้จริงเนี่ย มันสำหรับพวกเขานะภาชนะที่ทำจากทองจากเงินนั้นมันสำหรับบรรดากุฟาร์บรรดามุชริกีนนะฟิดดุนยาในโลกดุนยานี้วะละกุมฟิลอาคิเราะห์แล้วมันเป็น ภาชนะสำหรับพวกท่านในอาคิเราะห์ในโลกหน้า นะหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิม ก็นะฟังดูแล้วก็ ค่อนข้างชัดเจน นะคำสั่งห้ามจากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีห้ามนะครับบรรดามุสลิมห้ามบรรดามุสลิมทั้งหลาย ว่าอย่าได้ กินอย่าได้ดื่ม นะครับจากภาชนะที่ทำด้วยกับทองและก็เงิน แล้วก็อย่าได้ทานนะครับ จากจานซิฮาฟก็คือจานนะครับที่ทำจากทองและก็เงินนะครับ หะดีษบทนี้นะครับถ้าหากว่าเราอ่าน แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยสั้นๆ ทุกคนก็จะได้ความหมายหรือได้ความรู้พอสังเขปนะครับโดยแบบว่าไม่ชัดเจนไม่กระจ่างเท่าไหร่ แต่มันมีการอธิบายของบรรดาปราชญ์บรรดาอุลามะ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันจะมีประเด็นที่แตกออกไป นะครับเพราะว่าภาชนะ นะครับที่เป็นแก้วเป็นเหยือกน้ำนะครับที่ทำจากทองจากเงิน บางทีถ้าตรงนี้เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วการกินการดื่มนะครับหะดีษบทนี้พูดถึงการกินการดื่มเอ๊ะแล้วการใช้เราไม่ได้เอามาใส่อาหารกินแต่เราจะเอาไปใช้ใส่ของใส่อะไรได้ไหมนะอันนี้เป็นคำถามหรือว่าเราไม่ใช้เนี่ย แต่เรามีไว้เพื่อเอาไว้โชว์นะหรือว่าเก็บ <coughs> สะสมเอาไว้จะเอาไว้ขายนะที่มันเป็นภาชนะนะครับ นะเป็นภาชนะเป็นแก้วเป็นเหยือกน้ำ นะเป็น หลอดเป็นอะไรก็แล้วแต่สามารถใช้ อย่างอื่นได้นอกจากเอาไว้ใส่อาหารกินเอาไว้ใส่น้ำดื่มเนี่ย <coughs> ดังนั้น มันมีประเด็นต่างๆ <coughs> อีกหลายประเด็นด้วยกันที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจแล้วบางอย่างบางประการหรือว่าบางประเด็นนั้นมีการขัดแย้งกันในบรรดาปราชญ์บรรดาอุลามะนะมี ความเห็นต่างกันไปบางทีเราไปฟังเชคท่านนี้ก็พูดไปอีกแบบนึงไปดูฟังเชคท่านนี้ก็พูดไปอีกแบบนึงบางทีก็ งงเหมือนกันเอ๊ะเราจะเอายังไงกันเนี่ยนะตัวบทแค่นี้แต่มี ประเด็นต่างๆที่แตกออกไปหลายประการดังนั้นพี่น้องครับวันนี้หะดีษบทนี้ที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าลาตัชรบูฟีอานิยะติซะฮับวัลฟิดดะฮ์พวกท่านทั้งหลายอย่าได้ดื่มนะจากภาชนะที่ทำด้วยทองและเงิน ลาตะกุลูฟีซิฮาฟีฮาและก็อย่าได้ทานอาหารในจานนะครับจากจานที่ทำด้วยทองและเงิน นะครับเพราะว่าแท้จริงเนี่ยท่านนบีมาบอกว่า มันนะครับภาชนะเนี่ยมันสำหรับบรรดากุฟาร์บรรดามุชริกีนในโลกดุนยานี้สำหรับพวกท่านแล้วเนี่ยนะก็คืออาคิเราะห์ นะมันเป็นภาชนะ ที่พวกท่านจะต้องไปได้รับผล รางวัลจากอัลลอฮฺตะอาลานะครับในวันอาคิเราะห์นู่นนะครับจะได้ไปใช้ในอาคิเราะห์แต่โลกดุนยานี้เป็นที่ต้องห้ามสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ครับหะดีษบทนี้นะครับเราก็ได้ประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับประการแรกก็คืออันนะฮยุ อันนะฮยุอานิลอักวะชุรฟีอานียะติซะฮับวัลฟิดดะห์ก็คือมีคำสั่งห้ามนะครับห้ามอะไรครับห้ามกินห้ามดื่มจากภาชนะที่ทำจากทองและก็เงิน นะครับแล้วก็ จากจานนะครับที่ทำจากทองและก็เงินนะครับ ภาชนะตอนแรกนะภาชนะก็จะเกี่ยวกับพวกแก้วพวกแก้วน้ำนะเซฮับก็จะเป็นพวกจานไว้ใส่อาหารทานนะครับ ประการที่สองนะครับสิ่งที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้ก็คืออันนะฮยูยักตะดีอัตตะฮรีมวันมันนะครับคำสั่งห้ามในที่นี้เนี่ยมัน บ่งชี้ถึงอัตตะฮรีมมันบอกถึงอัตตะฮรีมก็คือคำสั่งห้ามที่มันเป็นแบบว่าเป็นฮารอมต้องห้าม นะถ้าใครไปปฏิบัติแล้วเนี่ยถือว่ามันเป็นบาป นะครับเพราะว่าคำสั่งห้ามบางคำสั่งเนี่ย มัน เป็นเพียงแค่นะครับเป็นเพียงแค่ว่ามักรุห์น่ารังเกียจถ้าจะทำก็ไม่เป็นไรนะถ้าจะใช้ก็ไม่เป็นไรแต่หะดีษบทนี้คำสั่งห้ามอันนะฮอยู่ในที่นี้ก็คืออัตตะฮรีมก็คือมันเป็นสิ่งฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามถ้าใครไปละเมิดแล้วเนี่ยจะต้องได้รับบาปนะครับจะต้องได้รับบาป ประการที่3นะครับอันนันฮุกอามฟีฮักริจานวันนิซา ฮุกกมข้อชี้ขาดในเรื่องนี้เนี่ย นะครับถือว่า รวมถึงผู้หญิงผู้ชายด้วย ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเพียงแค่ผู้ชายเท่านั้นนะครับหรือว่าผู้หญิงเท่านั้นแต่รวมผู้หญิงผู้ชายถูกห้ามหมดเลย นะครับเกี่ยวกับเรื่องของทองเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะครับถ้าเราได้เรียนได้ศึกษากันถ้าเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องประดับนะครับสายสร้อยข้ออะไรพวกนี้ ถ้าเป็น ทองแล้วเนี่ยอนุญาตให้เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นผู้ชายไม่ได้ นะครับส่วนเงินนะครับผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายก็สามารถนำมาเป็นแหวนแล้วก็สวมใส่แหวนที่เป็นเงิน นะครับถ้าทองนี่ไม่ได้อันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า เกี่ยวกับคำสั่งห้ามตรงนี้ฮุกกลมข้อชี้ขาดตรงนี้นะครับเป็นภาชนะ นะครับเป็นใน แก้วเป็นอะไรนะใช้ดื่มใช้อะไรนะถูกห้ามทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับประการที่4อันนะฮยูอันอิสติอามาลิฮิมาฟิลอักวะชุรยาอุมมุอิสติอามาละฮุมาลิอัยมันฟะอะ นะครับ มันจะออกมาอีกประเด็นหนึ่งประเด็นแรกที่เราพูดถึงก็คือการกินการดื่มจากภาชนะที่ทำจากทองจากเงิน แล้วทีนี้นะครับเราไม่ใช้ภาชนะเหล่านี้เนี่ยเอาไว้กินไว้ดื่มแต่เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์อื่นได้ไหมอันนี้มันเป็นอีกประเด็นหนึ่งประเด็นนี้ก็มีการขัดแย้งกันนะปราชญ์บางท่านบอกว่าไม่เป็นไรถ้าใช้อย่างอื่นแล้วเนี่ย ถ้านำไปทำเป็นประโยชน์อย่างอื่นนะนำไปใส่ของใส่ปากกานะเป็นภาชนะเป็นแก้วเป็นอะไรนะเราไม่ใช้ดื่มนะแต่เราใช้เอาปากกาวางเอาไว้นะอันนี้คือ คำว่า อิสติอามาลุฮา นะครับการใช้มัน เป็นประโยชน์อย่างอื่นที่ว่าไม่ได้ เอามาใช้ดื่มใช้กิน เป็นคำถามว่าใช้ได้ไหมอันนี้มีเป็นประเด็นที่ขัดแย้งกันนะครับแต่ทัศนะที่มีน้ำหนักนะครับจุมฮุรอุลามะส่วนใหญ่แล้วก็ถือว่าต้องห้ามเช่นเดียวกัน นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเช่นเดียวกัน ส่วน เกี่ยวกับเรื่องของเงินนะครับเงินจำนวนเล็กน้อยนะครับเมื่อนำไปเชื่อมแก้วที่แตกร้าวอันนี้จะมีข้อผ่อนผันอินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะมีตัวบทหลักฐานหะดีษต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์เราจะนำมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของ สามารถที่จะใช้เงินจำนวนน้อยนะครับใช้หนึ่งเป็นต้องเป็นเงินสองจะต้องจำนวนน้อย นะครับเอาไปเชื่อมแก้วที่มันแตกร้าวนะครับแล้วมันมีความจำเป็นก็คือหมายความว่ามีแก้วใบเดียวเนี่ยมันร้าวมันมีรอยแตก มันจะต้องมีการเชื่อมนะครับเหมือนกับแก้วของท่านนบีที่มีรอยร้าวรอยแตกท่านนบีก็ใช้เงินจำนวนเล็กน้อยในการเชื่อมแล้วก็มีความจำเป็น ก็หมายความว่ามันไม่มีแก้วอื่นใช้มีใบนี้ใบเดียวจำเป็นจะต้องใช้ นะครับไม่ใช่เอาไว้ เป็นการเชื่อมเพื่อเอาซีนะไว้ประดับประดาบ้านให้สวยงามอันนี้ไม่ถูกไม่ได้นะครับดังนั้นอันนี้ก็จะมีข้อยกเว้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่มีเงื่อนไขนะครับตรงนี้อินชาอัลลอฮ์เราก็จะมานำตัวบทหะดีษมากล่าว ในตอนต่อไปอินชาอัลลอฮ์ <coughs> มันมี2ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องของการอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มการกินการอันนั้นแน่นอนชัดเจนนะครับเป็นสิ่งที่ต้องห้ามแล้วทีนี้ประเด็นที่2ก็คือการใช้ นะครับการนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นที่ไม่ใช่เอาไว้กินไว้ดื่มอันนี้ก็ชัดเจนอุลามะส่วนใหญ่บอกไม่ได้เลย แล้วมันมีอีกประเด็นหนึ่งตรงที่ว่าอิตติคอส มันมีอิสติอามานการใช้นะว่าก็มีอิตติคอสคือการมีไว้เพื่อประโยชน์อย่างอื่นเอาไว้ประดับประดาบ้านนะครับซื้อไว้เก็บเอาไว้สะสมเอาไว้แล้วก็จะนำไปขายต่อไปอันนี้คือการอิตติคอส นะครับการอิตติคอสอานียะห์ อันนี้ก็มีประเด็นที่ขัดแย้งกันนะครับจุมฮุรอุลามะส่วนใหญ่บอกว่าฮารอมเช่นเดียวกันเพราะว่ามันจะเป็น สาเหตุหรือจะเป็นสิ่งที่นำพาเป็นสื่อนำพาไปสู่การใช้มันในการกินการดื่มพอมีแล้วเนี่ยบางคนไม่รู้หรือบางคนไม่เข้าใจบางคนไม่สนใจนะครับมันเป็นแก้วเนี่ยเอาไปใช้ดื่มน้ำจิบดื่มอะไรนะครับอันนี้ก็ ชัดเจนนะครับการอิตติคอสการ มีไว้ครอบครองนะครับเพื่อ สะสมเอาไว้หรือว่าเพื่ออะไรครับเพื่อประดับประดาบ้านอันนี้ก็เช่นเดียวกันจุมฮุรอุลามะส่วนใหญ่บอกไม่ได้แต่อุลามะบางท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้เอาไว้กินไว้ดื่ม ตัวบทที่ว่าเอาไว้ที่มีหะดีษห้ามนั้น เฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับเรื่องของการกินการดื่มเท่านั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นคีลาฟระหว่างอุลามะแต่ที่ดีที่สุดก็คือนะไม่ต้อง มีไม่ต้องเอามาเก็บเอาไว้ไม่ต้องเอามาโชว์มาได้เพราะมันเป็นอานิยะห์มันเป็นเขาเรียกเป็นภาชนะนะเอาไว้กินไว้ดื่มเนี่ยคนที่ไม่รู้ก็จะเอาไปกินไปดื่มนะครับอันนี้คือตัดปัญหาไปนะครับ และหะดีษบนนี้เนี่ยนักวิชาการบอกว่า มันไม่ได้เป็นคำว่าที่เขาบอกว่า สำหรับพวกเขาในดุนยานี้คำว่าสำหรับพวกเขาในดุนยานะครับภาชนะเหล่านี้มันสำหรับพวกเขาในโลกดุนยานี้ความหมายของมันตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าท่านนบีมาให้เหตุผลว่า มันเป็น ภาชนะที่เฉพาะกุฟฟาร์มุชริกีนอันนี้ไม่ใช่นะครับท่านนบีไม่ได้สื่อไว้ตรงนี้ท่านนบีมาบอกตรงนี้ต้องการที่จะบยานมาอธิบายถึงอะไรครับสภาพ <coughs> ของกุฟฟาร์มุชริกีน ที่พวกเขาเป็นผู้ที่ดื้อดึงฝ่าฝืนไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลอิสลามนะครับแล้วพวกเขาเนี่ยชอบโออาชอบ เยอะชอบโอ้อวดนะครับแล้วก็ชอบทำร้ายจิตใจของคนยากคนจนเขาดังนั้นตรงเนี้ยมันเป็นการบยานอธิบายถึงสภาพของกุฟฟาร์มุชริกีน ดังนั้นใครที่ไปกินไปดื่มจากภาชนะที่ทำจากทองจากเงินเท่ากับว่าเขาไปเลียนแบบ กุฟฟาร์มุชริกีนเขา นะท่านนบีได้บอกเอาไว้แล้วว่ามันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุมผู้ใดที่ไปเลียนแบบกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดเขาคือกลุ่มชนนั้นดังนั้นการไปกินไปดื่มจากภาชนะเงินและก็ทองนั้นเป็นการเลียนแบบกุฟฟาร์มุชริกีนนะครับ นะครับชัดเจนนะครับส่วนบรรดามุสลิมนั้นแน่นอนครับพวกเขาจะไม่ใช้ภาชนะเงินภาชนะทองในการ เขาเรียกอะไรในการกินในการดื่ม นะครับเพราะว่าการปฏิบัติเช่นนี้เป็นการไปเลียนแบบกุฟฟาร์มุชริกีนแล้วก็บรรดามุสลิมนะบรรดามุมินบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายก็จะ มีความเชื่อมั่นว่า ภาชนะ นะจากทองจากเงินเนี่ย มันเป็นภาชนะสำหรับ ผู้ศรัทธาในวันอาคิเราะห์ในสวงสวรรค์ที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมเอาไว้นะครับ เป็นรางวัลให้กับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับ <coughs> แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ ภาชนะที่ ถูกชุบด้วยทองนะครับ นะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ของทองเพียงเล็กน้อยหรือว่าจำนวนเท่านั้นเท่านี้อันนี้ก็เช่นเดียวกันก็ถูกห้ามบางคนบอกว่าไม่ใช่ทองบริสุทธิ์ไม่เป็นได้ไม่ใช่นะครับแม้ว่าจะเป็นทองชุบทองอะไรก็แล้วแต่นะครับมีส่วนผสมของทองอันนี้ถือว่านำมาเป็นภาชนะนะครับไม่ได้เลยนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ถูกห้ามเช่นเดียวกัน <coughs> แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของภาชนะนะครับที่ทำจากทองจากเงินแล้วนี่อาจจะเป็นเหยือกน้ำนะครับที่ทำจากเงินจากทองแล้วมีคำถามว่าถ้าหากว่าเราไปเอาไปใส่น้ำแล้วก็นำมาทำน้ำละหมาดมีคำถามว่าน้ำละหมาดนั้นใช้ได้หรือไม่นะครับปราชญ์นะครับนักวิชาการก็บอกว่าน้ำละหมาดนั้นใช้ได้ทำน้ำละหมาดใช้ได้แต่ฮารอมตรงที่ว่าใช้ภาชนะที่ต้องห้ามนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับ ทีนี้มาดูเกี่ยวกับเรื่องของ อัลอัศรุฟิลอัมบิมุคอลฟะติมุชริกีน ฮุวัลวุญูบ นะครับมาลัมยะดุลุดาลีนอาลาจาวาสตัรกินมุคอลาฟะห์ นะครับหลักพื้นฐานนะครับหลักพื้นฐานเดิมเกี่ยวกับเรื่องของคำสั่งใช้ให้ทำตัวให้แตกต่างกับบรรดากุฟฟาร์มุชริกีนนั้นถือว่ามันเป็นสิ่งที่วาญิบ นะครับคำสั่งใช้ของท่านนบีเนี่ยที่ บอกว่าให้ทำตัวให้จงทำตัวให้แตกต่างจาก บรรดากุฟฟาร์มุชริกีนเนี่ย อันนี้ถือว่ามันเป็นวูญูบเป็นสิ่งจำเป็น นอกจากว่าจะมีหลักฐานมีตัวบทนะครับที่มาผินจากความวูญูบความจำเป็นนั้นไป สู่ในเรื่องของการจะว่าอนุญาตให้ทำได้นะครับทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับตรงที่ว่าเมื่อมีคำสั่งจากท่านนบีแล้วว่าจงทำตัวให้แตกต่าง กับบรรดากุฟฟาร์มุชริกีนอันนี้จำเป็นเลยเราจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบีเช่นหะดีษที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้นะครับหะดีษฟิศซอฮีฮัยน์หะดีษในซอฮีฮ์บุคอรีซอฮีฮ์มุสลิมนะครับหะดีษมุตตะฟะกุนอะลัยจากหะดีษของท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่าคอลิฟุลมุชริกีน วัฟฟิรุลลิฮานะครับพวกท่านทั้งหลายจงทำตัวให้แตกต่างกับบรรดากุฟฟาร์มุชริกีนและจงไว้เครานะครับ อันนี้ตัวบทหลักฐานนี้มันชัดเจนนะครับท่านนบีสั่งให้เราให้ทำตัวแตกต่างกับบรรดากุฟฟาร์มุชริกีนอันนี้ถือว่าจำเป็นเลยนะครับแล้วก็ท่านนบีว่าจงไว้เขาดังนั้นการไว้เขาเนี่ยมันเป็นสิ่งวาญิบสิ่งจำเป็นการโกนเขานั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ฮารอมสิ่งที่ต้องห้าม แล้วมันไม่มีตัวบทอื่นใดที่จะมาผินนะครับจะมาให้คำวูจุบตรงนี้เนี่ยกลายเป็นจะวาสอนุญาตอนุมัติให้ทำได้ไม่มีตัวบทอื่น ดังนั้นตรงนี้ก็ยังคงที่จะต้องปฏิบัติตามนะครับ ส่วนมันมีตรงที่ว่าเมื่อนบีสั่งแล้วเนี่ยมันมีตัวบทอื่นมานะครับมาผินมันจากวูจูบกลายเป็นจาวาสนะครับจากจำเป็นจะต้องปฏิบัติกลายเป็นอนุญาตให้ทำได้นะครับเช่นหะดีษที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคอลิฟุนยะฮูดพวกท่านทั้งหลายจงทำตัวให้แตกต่างกับชาวยะฮูดชาวยิวฟะอินนะฮุมลายุศ็อลลูนฟีนิอาลิฮิมวะลาคีฟาฟิฮิมเพราะว่าพวกเขานั้นจะไม่ละหมาดโดยสวมรองเท้าหรือว่าและก็โดยสวมถุงเท้าหนังนะครับ ก็หมายความว่าพวกยะฮูดเนี่ยพวกเขาจะไม่สวมรองเท้าละหมาดไม่สวมถุงเท้าหนังละหมาด นะเวลาจะละหมาดเนี่ยพวกเขาจะต้องถอดรองเท้าพวกเขาจะต้องถอดถุงเท้า นะครับอันนี้คือยะฮูดชาวยิวดังนั้นท่านนบีบอกว่าจงทำตัวให้แตกต่างกับพวกเขาก็หมายความว่าเวลาละหมาดให้สวมรองเท้าให้สวมถุงเท้าหนังนะไม่ต้องถอดนะครับอันนี้คือให้ทำตัวแตกต่างแต่ทีนี้มันมีหะดีษอื่นที่มาผินจากคำวูจูบตรงนี้กลายเป็นจาวาสนะครับ เพราะว่าครั้งหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังนำละหมาดกับเหล่าซอฮาบะห์อยู่นะครับนำละหมาดอยู่ในขณะนั้นเนี่ยท่านนบีได้ถอดรองเท้าของท่านแล้วก็เอามาวางไว้ข้างซ้าย นะครับ เหล่าซอฮาบะห์ก็ทำตามเลย ดังนั้นตรงนี้หะดีษตรงนี้นะครับก็หมายความว่า อนุญาตให้ถอดรองเท้าได้ตอนละหมาด ถอดถุงเท้าได้ ถ้าจะใส่ได้ไหมก็ใส่ได้แต่ไม่ถึงขั้นเป็นวาญิบนะครับดังนั้นตรงนี้นะครับเราต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ทำตัวให้แตกต่างกับกุฟฟาร์มุชริกีน นะครับถ้ามีตัวบทเดียวนะตัวบทเดียวเนี่ยสั่งให้เราทำตัวให้แตกต่างกับกุฟฟาร์มุชริกเราก็ต้องปฏิบัติตาม แต่ถ้าหากว่ามีตัวบทอื่นมานะที่มันค้านกับตรงนี้ก็แสดงว่ามันเป็นเพียงแค่เป็นจาวาสอนุญาตอนุมัติให้นะจะทำก็ได้ไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้กันต่อไปนะครับขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลเลาะห์ทรงเพิ่มพูนความรู้ให้กับพวกเรานะครับและขอให้เราได้ปฏิบัติตามความรู้สำหรับวันนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมิกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์